3 วิธีที่ทำให้คุณขายดี คุณคะ ถ้าวันนี้คุณเปิดร้านกาแฟ แน่นอนคุณอยากจะขายดีใช่ไหมคะ ลองฟัง 3 วิธีที่มาดามจะมาบอกเคล็ดลับกับเพื่อนๆนะคะ ข้อแรกคุณจะต้องทำตามสูตรก่อน ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำตามสูตรที่คุณเรียนรู้มาค่ะ ใส่น้ำตาลเท่าไหร่ ใส่นมเท่าไหร่ โอเค มาดามบอกได้เลยว่าสูตรทุกสูตรไม่มีคำว่าตายตัวนะคะ ไม่มีคำว่าตายตัวคุณปรับได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่ตอนเริ่มแรกเลยเนี่ย คุณจะต้องทำตามสูตรก่อน เพราะอะไรลูกค้ามายืนตรงหน้าคุณ คุณรู้เหรอคะว่าลูกค้าคุณชอบกินยังไง คุณรู้เหรอคะว่าลูกค้าคุณกินแบบไหน ซึ่งคุณก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากที่คุณจะต้องทำตามสูตร และหลังจากนั้นคุณก็ปรับตามความชอบของลูกค้านะคะ เพราะอะไรคนแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน ชอบไม่เหมือนกันมาดามไม่ได้หมายความว่าสูตรทุกสูตรจะต้องถูกใจทุกคนนะคะ สูตรทุกสูตรไม่ได้หมายความว่ามันจะโอเคสำหรับทุกคน ดังนั้นแล้วเนี่ยเริ่มแรกคุณทำตามสูตร แล้วขั้นตอนต่อไปคือปรับตามความชอบของลูกค้า นั่นแหละคุณจะได้เขาเป็นลูกค้าประจำ 2. วัตถุดิบที่คุณใช้คุณใช้อะไรอยู่คะ วัตถุดิบต้องเป็นวัตถุดิบชั้นดี เขาฟาดกันที่ตรงนี้แหละทำไมบางร้านขายดีทำไมบางร้านถึงขายไม่ดี เพราะอะไร วัตถุดิบ ร้านที่เขาขายดีๆเขาไม่มาบอกคุณหรอกค่ะว่ามันเกิดจากอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมาดามบอกได้เลยว่า วัตถุดิบสำคัญมาก คุณจะมัดใจลูกค้าคุณได้ยังไง ถ้าวัตถุดิบคุณยังเป็นแบบ basic แบบไม่ได้มีอะไรที่มันต่างจากคู่แข่งคุณเลยอ่ะ คุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวัตถุดิบคุณต้องใช้วัตถุดิบชั้นดี คือกินแล้วมันแบบโห อย่างนี้เลยอ่ะ คือกินแล้วลูกค้าแบบว้าวได้เลยอ่ะไม่ใช่กินแล้วก็รู้สึกแบบก็ธรรมดา ร้านอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบสำคัญมาก คุณจะต้องทำให้วัตถุดิบคุณเป็นวัตถุดิบชั้นดีให้ได้ ข้อ 3 ฟังลูกค้าให้เยอะๆ ฟังลูกค้าให้เยอะหมายถึงอะไรคะ ลูกค้าคุณต้องการอะไรอยู่ ลูกค้าคุณอยากได้แบบไหนนะคะ โอเค คุณทำตามสูตรก็จริง แต่มาดามบอกแล้วว่าสูตรทุกสูตรไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกใจลูกค้าทุกคน ถ้าลูกค้าคุณสั่งว่าจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนั้นจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ คุณก็ต้องปรับตามความชอบของลูกค้าคุณให้ได้ และที่สำคัญคุณจะต้องจดจำรายละเอียดของลูกค้าให้ได้ ข้อนี้สำคัญมาก เพราะอะไรเวลาที่ลูกค้ามาสั่งร้านคุณสมมติเขาสั่งว่าเอากาแฟแก้วนึงค่ะ แล้วเขาก็นั่งลงจิ้มโทรศัพท์จิ้มโทรศัพท์ เขาลืมบอกคุณไปไงว่าเอากาแฟแบบไม่หวานนะคะ ซึ่งถ้าคุณไม่จำรายละเอียดของลูกค้าคนนี้ คุณก็ชงตามสูตรปกติ พอลูกค้าเอาไปกินลูกค้าก็ไม่ประทับใจ เพราะอะไรอ่ะ ฉันกินกาแฟไม่หวานฉันก็เคยสั่งร้านนี้นะ แล้วทำไมรอบนี้หวานวะ คุณเห็นไหมเพราะอะไรคุณไม่จำรายละเอียดลูกค้าเลย คุณต้องจดจำรายละเอียดลูกค้าให้ได้ลูกค้าคนนี้กินกาแฟไม่หวานลูกค้าคนนี้กินกาแฟใส่แต่นมไม่ใส่น้ำตาลนะลูกค้าคนนี้กินกาแฟเนสนะเขาไม่กินกาแฟโบราณนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้ามาถึงปุ๊บกาแฟแก้วหนึ่งคุณต้องรู้แล้วว่ากาแฟแก้วหนึ่งของเขานั่นคืออะไรนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีลูกค้าประจำได้และรับรองได้เลยว่าลูกค้าเหล่านี้จะกลับมาซื้อซ้ำคุณอย่างแน่นอนนะคะลองทำตามที่มาดามบอกเทคนิคเหล่านี้มันเป็นเทคนิคที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยลองทำดูนะคะคุณทำได้คุณทำได้และคุณทำได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลองดูนะคะลองปรับใช้ดูแล้วมันจะทำให้คุณขายดีขึ้นนะคะมาดามเปิ้ลเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนลุยค่ะ